ຄອບຄົວอักคะไชสบายดีท่านผู้ชมพบพ้อกับข้าพเจ้าขมูลอักคะไช คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมสิแปหาสวนเถาหลายก่อนท่านผู้ชม พาท่านผู้ชมไปเบิ่งว่าเถาหลายในช่วงนี้แล้วลงพักอีหยังแด่เนาะก็พูดแหละท่านผู้ชมไปเบิ่งนำกัน ตอบแสงเด้อ อันนี้เป็นห้องเตเนาะท่านผู้ชม ได้ยินเสียงดนตรีนั่นเลยท่านผู้ชมเพราะว่า มันไผโหดอยู่นี่นะคือสีดน้ำอยู่ มันไปใส่ โอ้ นั่งอันนั้นหดอันนั้น ปู๊ตัวหากระตัดใหม่ๆท่านผู้ชม เบิ่งผักกาดซ้อม ความมันงาม งามได้งามดีท่านผู้ชมแต่ว่าบ่ฮู้ว่าแม่น เมาบ่หรือขายเป็น หมื่นเนาะ บ่เห็นเท่าไหร่ซ้ำท่านผู้ชมเอ้ย สิบ่ได้ข้อมูลซ้ำแหละเนาะ เลาะไปทางพี่ แล้วก็ไปโซนนั้นเนาะท่านผู้ชม ล็อกนี้มีแต่ ผักกาดส้มล้วนๆล็อกนี้นะ เด็ดออกไปใหม่ๆ อืม งามกับงามอันนี้ก็ยัง สองนานไปสี่นานที่ยังเหลือท่านผู้ชม เนาะตัวนี้ <laughs> จากสี่หกหน่อยหน่อยหนึ่ง เออ อันนี้เป็นโซนนี่ท่านผู้ชม ปู๊ ทานากับพี่ลึกลายออกลายท่านผู้ชม ตัวนี้จะเป็นห้องเตะ ห้องเตะท่านผู้ชม พันเขียวอันนี้นะ เขียวปึ๊กมันเป็นฟันขาวได้ จะเป็นเขียวเขียวอันนี้เบี้ยผักกาดหน้าได้ ตัวนี้จะเป็นสลัด สลัดแล้วก็มีผักกาดหน้ามีผักกาดซ้อมมีห้องเตะท่านผู้ชม อืม เบิ่งโอ้ตัวพี่ลึกหลาย งามแท้งามบา นี่เอาออกนะ ความมันงามท่านผู้ชม ใส่ใส่
ไปแจ้วหนู
ใส่แห้ว
เจ้า
อืม อืม อันนี้มีฮอกเต้นี่ฮอกเต้ล้วนๆนี่นะ ท่านผู้ชม เบิ่งเอา ความมันงามนะ อันนี้เป็นส่วนเท่าไหร่ท่านผู้ชม เบิ่งว่าเท่าไหร่อยู่ลุมผลบ่หรืออยู่ไสบุ เนาะเบิ่งความมันงามท่านผู้ชม จะพาผู้ชมเลาะไปทางฮอดพูนแหละ เนาะ เบิ่งไปนำกันปุ้ยสวนผักนะไปตาสะอ่อนบ่ท่านผู้ชม งามได้งามดี สลัดนี่ก็งามบ่งามท่านผู้ชม อืม ตัวนี้จะเป็น ผักกาดหน้า เนาะ ในระหว่างเฮือนมีแต่ผักกับผักท่านผู้ชม สองว่างเฮือน บ่แม่นหยังได ผักล้วนๆเด้ ผักกาดซ้อมอันนี้ท่านผู้ชม เบิ่งเอาท่านผู้ชมความมันงามนะโอ้ย สะออนบ่ เบิ่งห้องเต้แม่นี่นะ พี่ลึกพี่ลำ ปุ้ยโพดแท้โพดว่า
แต่น้องมักเบิ่งอันนั้นเด้ น้องนะมักเบิ่ง อ๋อน้องมักเบิ่งคลิปนี้
หนึ่ง งามนะท่านผู้ชม โซนนี้นะ สวนผัก นี่แต่ผักกับผัก โพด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  งามแท้งามว่า จนบ่มีหม่องว่าง มีแต่นานพักระหว่างเฮือนกับเฮือนมีแต่พักกับพัก เนาะ เท่าไรก็คือพอเท่าซักค้อนแหละท่านผู้ชม เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าข้าพเจ้าจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งสวนสาครเบิ่งว่าช่วงนี้สาครเอาผักอีหยังออกเนาะอ้าว มีแต่เชิญชวน เอฟ ซี ติดตามคลิปตอนต่อไปเนาะสำหรับตัวนี้แม่นกำลังรีวิวสวนผักพอของเรา ของเท่าหลายเนาะพอของเท่าสาครนะผู้ชม เบิ่งความมันงามนะ โพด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  งามใดงามดี งามอลิอลอเบิ่งเบิ่งไปนำกัน โพดอลีได้ฐานผู้ชมบ่แม่นตังเว้า อยู่ นอกจอเนี่ยแฮงงามเนาะคันเบิ่งอยู่ในนี่แฮงซ้ำนี่ อยู่นอกนะพี่ลึก ความมันงามความมันเขียว นานนี่มันคันตัดนี่มันสิบ่ได้ฮอด หกเจ็ดหมื่นพุ่นวะ เนาะช่วงนี้แม่นหมื่นหนึ่งห้าสิบเด้อท่านผู้ชม สำหรับผัก ฮ่องเต้นะเนาะ ผักกาดหน้าบ่ฮู้ผักกาดซ้อมก็บ่ฮู้ราคาเนาะผักตุ้มแตงละแม่นแสนห้าต่อหมื่นหนึ่งเนาะ เออ เบิ่งมารีวิวสวนผักเถาหลายท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมเบิ่งเบิ่งไหม ว่ามันงามทางหลังข้าพเจ้าเบิ่งเอา โอ้ยพี่เลือกพี่ลำ เนาะก็จะมีอยู่ ทางหลังข้าพเจ้าพูดเนาะ ก็คือเห็นท่านผู้ชมแนมเห็นบ่อันนั้นเอาออกเป็นผักกาดซ้อมเด้อ ตัวเอาออกน่ะแม่นผักกาดซ้อม เออ เนาะผักกาดซ้อมนี่ ข้าพเจ้าก็บ่ฮู้ว่ามันขายหมื่นหนึ่งเท่าใดเนาะเดี๋ยวจักหน่อยสิถามสาครให้ เออนี่แต่เชิญชวน เอฟ ซี ติดตามคลิปตอนต่อไปว่า สิราคาสิได้บ่เนาะแล้วจะไปถามสาครให้ท่านผู้ชมเบิ่ง เนาะเบิ่งความมันงามท่านผู้ชม โพด พี่ลึกพี่ลำ อ่าเนาะ เบิ่งเอาเลยแหละท่านผู้ชมตัดสินนำกันว่ามันงามส่ำใด <laughs> พี่ลึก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 โพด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  เนาะ อืมเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบใจท่านผู้ชมที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ สวยเป็นกำลังใจแก่ครอบครัวเท่าหลายในการเหตุการณ์เกษตร และก็เป็นกำลังใจแก่ข้าพเจ้าในการเหตุคลิปโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นการส่งเสริมข้าพเจ้าไปในตัวท่านผู้ชม ສຳລັບປີໃໝ່ນີ້ກໍຂໍອວຍໄຊໃຫ້ພອນແຕ່ທຸກໆທ່ານເນາະ ຈົ່ງມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງ ມີຄວາມຈະເລີນໃນໜ້າທີ່ການງານເນາະ ມີຄວາມຜາສຸກໃນຊີວິດສ່ວນຕົວແລະຄອບຄົວເນາະ ຢ່າເຈັບຢ່າຈົນທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ແລ້ວກໍຂອບໃຈ เอฟ ซี อีกຄັ້ງໜຶ່ງທີ່ໄດ້ຕິดตามຂ້າພະເຈົ້າມາໂດຍຕະຫຼອດ ຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານຈົ່ງມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງເນາະ ບໍ່ວ່າຈະເປັນ เอฟ ซี ເກົ່າຫຼື เอฟ ซี ໃໝ່ ກໍຂໍໃຫ້ທຸກທ່ານຈົ່ງມີສຸຂະພາບເຂັ້ມແຂງເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ເອີເນາະ ແລ້ວກໍຊ່ວຍສົ່ງເສີມຂ້າພະເຈົ້າເນາະ ເພື່ອເປັນແຮງອ່າໃຈໃຫ້ຂ້າພະເຈົ້າໃນການເຮັດຄລິບເນາະ ໄປເບິ່ງຊອກເບິ່ງແຕ່ລະສວນແຕ່ລະສວນໃນການເຮັດການກະເສດມາໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມເບິ່ງເນາະ ສຳລັບພິກັດຂອງສວນກໍຄືຢູ່ທີ່ບ້ານລາດຄວາຍ ເມືອງໄຊທານີ ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນທ່ານຜູ້ຊົມ ເອີເນາະ ກໍຄືຢູ່ທີ່ທາງລາວນີ້ເນາະ ເອີເນາະ เอฟ ซี ก็ຂໍໃຫ້ຂໍໃຫ້ມີຄວາມສຸກຕະຫຼອດໄປເນາະ ບໍ່ແມ່ນຕະຫຼອດປີໃໝ່ໄດ້ຕະຫຼອດໄປເນາະທ່ານຜູ້ຊົມ ເອີກໍຊິຂໍລາທ່ານຜູ້ຊົມໄປພຽງເທົ່ານີ້ ພົບກັນຄລິບໜ້າ บ๊ายบาย.